ของเพิ่นหลายๆเดี๋ยวสิเก็บมาฝากพี่น้องเรื่อยๆนะคะกลับบ้านสิไปเฮ็ดหูกเฮ็ดไหมสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่รอติดตามหูกไหมกะอย่าฟ้าวหนีจากยายสองนะคะเอาเบิ่งทะเลไปพังๆก่อนนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนนะคะมื้อนี้สรรหามาฝากเด้อพี่น้อง นำภาพบรรยากาศสวยๆอ่าวประจวบคีรีขันธ์มาฝากพี่ฝากน้องนะคะบรรยากาศยามมื้อแลงสวยสวยเย็นเย็นนะคะพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้อยู่ อ่าวอ่าวอ่าวประจวบพี่น้องอ่าวประจวบอยู่ อันส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะของอ่าวประจวบนะคะ ของอ่าวประจวบนี่พี่น้องนี่ นี่จะเป็นบ้านเรือนแบบนี้แล้วก็ฝั่งทางนั้นมันก็จะเป็นตัวเมืองประจวบเด้พี่น้องเข้าไปนั่นแต่ว่ายายสองเอ่อสรรหามาฝากมานั่งอยู่ทางนี้มานั่งไล่มานั่งอันอันอันไทยพี่น้องเบิ่งนะคะนั่นจะเป็น อัน เขาช่องกระจก สีแดงๆนั่นก็จะเป็น เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่ง เออเห็นบ่พี่น้องนี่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 ก็จะเป็นสะพานนะคะ นี่ สะพานสะพานที่ยื่นออกไปในทะเลยามมื้อแลงนี่คนหลายพี่น้อง พลเมืองเพิ่นมาออกกำลังกายเต็มสะพานพี่น้องนี่ตัวเมืองประจวบเด้นั่นนะพี่น้องนั่นมันเป็นตัวเมืองประจวบมันจะเป็นอันอันเมืองเพิ่นดีดีขนานไปกับอัน ทะเล นั่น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  นี่คือเขาช่องกระจกอุ้ยมันคือซูมหลายแต่พี่น้อง นะคะเขาช่องกระจกแล้วก็สะพานสีแดงๆยื่นออกไปในทะเล อันฝั่งฝั่งนี้ก็จะเป็นหม่องจอดเรือเพิ่นนะคะหม่องจอดเรือเพิ่นสำหรับอันลอยลำไปถ้าหาปลาหาตกปลาตกหมึก ยามมื้อคืน นะคะไฟเต็มพี่น้องมายามมื้อคืน อืมเพิ่นหาปลา ลมเย็นเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อใดอืม สิไปถ่ายฟังทางนั้นให้พี่น้องเบิ่งสิเก็บภาพบรรยากาศมาเบิ่งเรื่อยๆนะคะมื้อนี้บ่มีหูบ่มีผ้าไหมมาสู่พี่น้องเบิ่งนะคะมาเยี่ยมลูกสาวอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาสู่พี่น้องเบิ่งนะคะสวยๆเย็นๆยามมื้อแลงนะคะพี่น้องบรรยากาศสุดยอด สุดยอดเลยเบิ่งเชือกเชือกที่เขาลาม <laughs> ที่เพิ่นลามเรือไว้นะคะนี่ บรรยากาศนี่จะเป็นนี่แบบนี้พี่น้อง ภาพภาพ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะคะยายสองอยู่ที่อันอันสรรหามาฝากอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะอยู่ที่อ่าวประจวบตอนนี้ อ่า เก็บภาพบรรยากาศงามๆสวยงามเย็นๆมาสู่พี่น้องพี่น้องเบิ่งนะคะ นี่คืออ่าวประจวบอืม มีหลายๆอ่าวทะเลสวยๆของเพิ่นหลายๆเดี๋ยวสิเก็บมาฝากพี่น้องเรื่อยๆนะคะกลับบ้านสิไปเฮ็ดหูกเฮ็ดไหมสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่รอติดตามหูกไหมกะอย่าฟ้าวหนีจากยายสองนะคะเอาเบิ่งทะเลไปพังๆก่อนนะคะ ให้ยายเอ่อสรรหามาฝาก เก็บภาพทะเลมาสู่พี่น้องเบิ่งสวยๆซ้ำพางก่อนชมไปก่อนนะคะพี่น้อง